สวัสดีค่ะ Guten Tag มื้อนี้ก็สิมีเมนูมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะ เราได้หมูบดมาค่ะ เป็นหมูบดที่ฝรั่งเขาใช้ทานกับขนมปังนั่นเองค่ะ แต่เราก็จะเอามาทำลาบหมูนะคะ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าก้อยหมูมะนาวนั่นเองค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีหอมผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็มีมะนาวนะคะที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าต้องใช้มะนาวนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ส่วนมากจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่าถ้าลาบแบบนี้ใส่น้ำปลาไป มันจะคาวนั่นเองก็เลยใส่เกลือแทนค่ะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะที่ขาดไม่ได้ ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นค่ะ แล้วก็มีลูกโดดนะคะ หรือพริกสดนั่นเองค่ะ เราก็จะมาขยำหมูนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็พักเนื้อไว้ค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะหาเครื่องปรุงค่ะ คือพริกนั่นเองนะคะ พริกป่นค่ะ พริกป่นหรือพริกบดนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆค่ะ พริกไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกโดดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับคนไม่กินดิบนั่นเองนะคะ แต่หมูที่เราซื้อมาก็รับประกันว่าสะอาดค่ะ ถ้าฝรั่งทานได้คือเราก็ทานได้คือกัน มาค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนอกเรื่องไปแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าพริกข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วก็หอมๆเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่งคั่วใหม่ๆเลยจ้ะ ขยำจนเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักชีเด้อค่ะ แล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้ ผักชีก็ไม่ได้ซื้อมาจากไหนนะคะ ผักชีที่ขึ้นเองจ้าหลังบ้านจ้ะ เราก็เก็บมานะคะ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆเด้อค่ะ ผักชีนะ เวลาอยากทำกับข้าวเราก็ไปค่อยไปเก็บมาทีละต้นสองต้นเด้อค่ะ ใส่ผักชีลงไปแล้วนะคะ เราก็มาขยำต่อจ้า แล้วก็ชิมดูสักหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มื้อนี้ก็ใส่ถุงมือค่ะ หลังจากที่เราไปหาถุงมือนะคะ ถุงมือทำกับข้าวก็ไม่มีนะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ กล่องหนึ่งก็ประมาณเก้ายูโรกว่าบาทนะจ๊ะ ถุงมือทำกับข้าว แล้วก็ใส่ลูกโดดไปอีกจ้า เพราะมันไม่เผ็ดนะจ๊ะ แล้วก็ขยำขยำจ้า มื้อนี้เราก็จะมากินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็จะหุงแบบง่ายๆเลยจ้า ใส่ไมโครเวฟไปเลยจ้า ขยำขยำขยำค่ะ หลังจากว่ามันชัวร์แล้วว่าเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็แซ่บค่ะ เราก็จะมาตักใส่จานไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูมะนาวจ้า
อันนี้เราก็มาทำหมูมะนาวนะคะ ก็จะเป็นหมูที่ ฝรั่งนะคะ เขาจะใช้ทากับขนมปังนะคะ โดยใส่เกลือแล้วก็ พริกไทยแล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่นะคะ แบบว่าเราหั่นแล้วก็สไลด์ค่ะ แต่วันนี้เราจะเอามายำหมูมะนาวค่ะ เราก็จะมีนะคะ ผักก็จะเป็น แตงดองค่ะ แล้วก็มีเรดิชนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีหอมนะคะ เป็นหอมดองค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ผักชีนะคะ ผักชีที่ขึ้นเองค่ะ แล้วก็มีหอมค่ะ ที่ซื้อมาจากช็อปค่ะนี่ มาค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ หมูมะนาวค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับคนไม่ทานดิบค่ะ